ในคืนวันจันทร์ซ้อนจันทร์ ที่มีฤกษ์พลังแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เสน่ห์แรงๆแบบนี้นะ อาจารย์ปลุกเสกวัตถุมงคลที่สำคัญ นี่จะเป็น หนึ่งใน ไม่กี่ดอก ของตะกรุด เสน่ห์หน้าหมา ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองนั้นน่ะได้จิตได้ใจของคนที่รักเนี่ยไปเต็มๆ ใครที่คนรักมีอาการ ลุกลิกไม่ซื่อสัตย์ อยากให้คนรักจิตใจอยู่กับเรา เรียกว่าตามตำรับตำราท่านว่านะ รักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเราเนี่ย ยังกับหมารักนายเลยนะ นี่คืออานุภาพ ของการปลุกเสกตะกรุดเสน่ห์หน้าหมา คนที่ได้ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมา ตามตำนานไว้ในครอบครองนะ อาจารย์ปลุกเสกเรื่องที่ดีที่สุด ตามตำรับตำรา ตามบทคาถาที่สืบทอดกันมา ขอให้คนที่ได้ไปครอบครอง เอาตะกรุดเสน่ห์หน้าหมานี้นะ วางเอาไว้ใต้หมอนใต้ที่นอนของเรา ก่อนนอนน่ะนึกถึงหน้าคนที่เรารักให้ดี ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาเนี้ย จะส่งผลไปถึงจิตใจของคนที่เรารัก ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ไม่ว่าจะได้เห็นหน้าเราหรือไม่ก็ตาม จิต จะคิดถึงเรา ไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรก็มีความพะวง อยากจะอยู่ใกล้ๆเรา พยายามจะไปอยู่ใกล้คนอื่น มันก็รู้สึกว่า ไม่แนบสนิทเหมือนเรา นี่คืออานุภาพของตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาที่มีอานุภาพทำให้คนรัก รักแล้วก็ซื่อสัตย์อย่างกับหมารักนาย ดังนั้นใครอยากครอบครองนะ ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาที่ปลุกเสก ในคืนวันจันทร์ซ้อนจันทร์ที่แรงเป็นพิเศษแบบนี้นะ ติดต่อจับจองได้ คนที่จับจองนะ อาจารย์จะเอาชื่อสกุลนะมาปลุกเสกพิเศษอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เราเนี่ย ได้รับมอบ การครอบครองตะกรุดนี้ อย่างมี ฤทธิ์อย่างมีพลังเฉพาะตัวเราเลย นี่คือสิ่งที่อาจารย์ใช้ สำหรับลูกศิษย์ที่ปรารถนา จะมีพลังแรงที่สุดมากที่สุดในการควบคุมจิตใจของคนที่เรารักให้อยู่ในร่องในรอย ให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ดังนั้นนะ ใครอยากครอบครอง ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาที่มีอานุภาพควบคุมจิตใจให้คนนะ ทั้งรักทั้งเกรงใจ ทั้งอยู่ในโอวาทมารับมอบไป